มันๆคือเก่าจ้าเพื่อนๆจ้า มาบัดนี้ ยาวกันจ้า ยาวเห็ดกันเลย โอ้ย มาเด้อจ้ามาซอยกันเก็บจ้า อึบ เนี่ยมากเก็บอยู่สูงๆแบบนี้จ้าเพื่อนๆจ้า มันอัน อึบเนี่ย มันเก็บง่ายแล้วก็มันบ่เปื้อนขี้ดินน้ำจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้ามื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดกับบีคือเก่าเด้อจ้ะ ช่วงนี้บีสิพาอันเข้าป่าบ่อยพาเข้าป่าดูเนี่ยเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า นั่นแหละ มื้อนี้ก็ป่าไกลบ้านคือเก่าจ้ะเพื่อนๆจ้า กันนี่ก็สิเป็นบรรยากาศรอบๆป่าเนาะจ้ะ ก็ถือว่าป่าใหญ่พอสมควรเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าย่างไปเรื่อยๆเนาะ ไปลุ้นนำกันจ้ะเพื่อนๆจ้าบ่หลายยายห่างเนาะอยากลุ้นแล้วจ้ะไปลุ้นเก็บเห็ดนำกันเนาะจ้ะมื้อนี้สิได้หลายปานใดเนาะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจใน ให้บีในการทำคลิปหรือว่าเก็บเห็ดเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าไปลุ้นนำกันเนาะ เอาทาง น้ำไหลมาฝากจ้ะเพื่อนๆจ้าเพื่อนก็สิไหลแบบนี้ตลอดปีเนาะ เป็นน้ำที่มาจากน้ำแข็งเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า แล้วก็มาจากคลองเนาะไหลไปเรื่อยๆพูจ้ะ ไหลจนฮอดไปเรื่อยๆแหละจ้ะ บริเวณนี้ก็ถ้าเกิดว่าหน้าฝนหน้าหยังมากเพิ่นก็สิเป็นน้ำเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆย่างไปบ่ได้เด้เนี่ยมันเป็น เห็นทั้งเทิงมันเป็นแห้งๆแบบนี้ทั้งใต้เป็นน้ำเบิดจ้ะ พุ่นแหละป่าเห็ดก็ย่างไปเรื่อยๆพุ่นแหละจ้ะ ไปย่างนำกันจ้า เจอแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้า เกือบเน่าคือเก่าจ้ะ อันนี้ก็เปื่อยอยู่แต่ว่าเพิ่นยังแข็งอยู่จ้ะ เฮาก็เอาเนาะ นี่ก็ได้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เสียดายเพิ่นกำลังเป็นตุ่มดำๆขึ้นมาใหม่จ้ะเพื่อนๆ นี่ หลายอยู่จ้ะ ข้างล่างก็เกิดเนาะ นี่จ้ะ นี่ มาบาดแรกก็ได้หลายเติบจ้ะเพื่อนๆใส่ถุงมานเฮา ขึ้นมาทั้งเทิงจ้ะ มานคือเก่าจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ขยับมาทางนี้บัดนี้ นี่ เกือบบ่ทันจ้ะโอ้ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเพื่อนๆน้ำดีด โอ้อันนี้เน่าแล้ว ได้อยู่จ้ะ บ่เอาดอกเน่า นี่ เข้ามาเอาแนวมันได้นี่จ้ะ อยากมาซาเนี่ยจ้ะ มันกะมีเน่าแน่เนาะ หลายอยู่จ้ะตุ่มน้อยๆกำลังเกิดเลย ขอโทษด้วยจ้าเพื่อนๆกล่องก็จะสั้นแน่ล่ะ นี่ ในคอนแบบนี้เก็บง่ายจ้ะอู้เสียดายเนาะอันนี้ เบิ่งติล่ะ เอามาซาไป โอ้ ขยับมาทางนี้จ้ะ นี่ ดอกงามเพื่อเก่าจ้ะ น้ำเด้อจ้ะเพื่อนๆลบเอาในเด้อน้ำ <laughs> ขยับมาฟังนี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ อันนี้เน่าแล้วโอ้ น้ำเกาะ มาสายไปจ้ะ โอ้น้ำ ได้ งามอยู่จ้ะ ไปฮะไปย่างต่อ ต้นนี้ก็กำลังเปื่อยแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ โอ้ แต่ก็ยังดอกแข็งอยู่จ้ะ น้ำก็ล้างไว้ แต่หลายคือเก่าจะเก็บบัวละบอกดอกสองดอกไปเนาะจ้ะ ขยับมาวางนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ โอ้ วางนี่ก็ออกกำลังดีเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ โอ้ อันนี้งามคักจ้ะ เพิ่นอยู่ต้นไม้ดอกมันสีแข็งดอกมันสีงามกว่าอยู่ ในคอนไม้ในขี้ดินจ้ะ เนี่ย ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ เก็บจ้ะเพื่อนๆ พอได้อยู่จ้ะ มื้อนี้อากาศดี 10 กว่าองศาเนาะ เก็บเลยจ้า หมานคือเก่า อึบ แห้งดีจ้ะ ดอกแข็งงาม ถ้าอยู่ในขอนนี่มันสินวมๆ เลยแหละจ้ะ เสียงดังแน่นิดนึงเนาะจ้ะ โอ้ย คือนุ่มคักแท้ หมานๆ คือเก่าจ้า เพื่อนๆ จ้า มาบัดนี้ ยาวกันจ้า ยาวเห็ดกันเลย โอ้ย มาเด้อจ้ะ มาซอยกันเก็บจ้า อึบ เนี่ย มักเก็บอยู่สูงๆ แบบนี้จ้ะเพื่อนๆ จ้า มันอัน อึบ เนี่ย มันเก็บง่ายแล้วก็มันบ่เปื้อนขี้ดินนำจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ จ้า งามคักเนาะนี่ ห้อยต้องแต่งต้องแต่งอยู่แหม โอ้ย เก็บบัดนี้จ้ะ มักเก็บแต่นั่นนี่ล่ะเนี่ย สะท้อนแสงหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่ามันเก็บง่าย มันบ่ถืกขี้ดินนำจ้ะ ล้างก็ง่าย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดอกนั่นเอาบ่ได้ กำลังงาม ดีนะมาพ้อ บ่พ้อมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เน่า ดอกงามบ่จ้ะเพื่อนๆจ้า งามเนาะ อันนี้เพิ่นเป็นดอกสีขาวเนาะจ้ะ เพิ่นสิมีเป็นแบบเข้มกับอ่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ยังแข็งอยู่เนาะแต่ว่ายังบ่เน่าเด้อจ้ะยังแข็งอยู่เนาะ นี่ก็ดอกเข้มจ้ะเพื่อนๆ โป ใหญ่โพดโป้ พี่แม่ ดอกงามเนาะจ้ะ ใส่ถุงหมานจ้ะ ข้างเทิงมันก็สิ ทยอยออกแบบนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพิ่นออกโดนแล้วเพิ่นก็อยากเปื่อย ออกอยู่ในขอนไม้ติดดินแบบนี้เปื่อยเร็วจ้ะ เพราะว่ามันชุ่มน้ำ นี่ โอ้ มาเด้อจะมาเก็บเห็ดนำกันจ้า แต่ดอกงามๆอวบๆใหญ่ๆฟูๆเลยจ้ะ เนี่ย งาม งามอีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า ใส่ละ มันอยู่ทางใต้ นี่ ทางนี้ก็มีจ้ะ นี่ สองดอกใหญ่ๆ อันนี้ยังน้อยอยู่จ้ะเพื่อนๆจ้า แต่ก็บ่ถือว่าน้อยคักเนาะ นี่ ดอกนี้โลนแล้ว บางหลอดก็โลนแล้วเนาะจ้ะ นี่แบบนี้เฮาก็บ่เอา นี่เฮาเอาแต่แบบ สวยๆอ้อๆแบบนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ อุ๊บอุ๊บอุ๊บโทษทีจ้ะ เริ่มเน่าละ อันน้อยๆก็เกิดหลายจ้ะ แต่ว่าอันใหญ่ก็เริ่มเน่าไปนำ เนี่ยมันสิเป็นสาเหตุแบบนี้แหละจ้ะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในขอนน่ะมันเปื่อยเร็ว สองมื้อเพิ่นก็เปื่อยแล้วจ้ะ อยู่ในขอนน่ะ เป็นวุ้นแล้ว เนี่ย โอ้ เนี่ยจ้ะ มันเปื่อยเร็วคือหยังนี่ ถ้าอยู่ในขอนคือว่าล่ะ ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ ป้าสิอ่อนดอกเห็ดจ้ะ เนี่ย เต็มมือ นี่ก็มี พ้ออีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ เจออีกแล้ว ของแซ่บ ของมัก ของเก็บมัน อึบ กองไว้ก่อนเนาะ อย่าพึ่งกันก่อน ถุงหมานมาเลยจ้ะ เดี๋ยวถุงหมานเฮา บีบ่เคยอัน บ่ค่อยเอากระต่ามาเด้อจ้ะ ใส่ถุง แล้วก็หิ้วเมือเลย เป็นแบบว่าเห็ดอันนี้มันนุ่มอยู่นะ มันบ่เป็นตาแตกง่ายนะจ๊ะ โอ้ ถุงหมานคือเก่าเลยจ้ะ นี่ โอ้ เสียดายดอก ดอกที่มันเป็นแบบเน่าก็มี มันเปื่อยจ้ะ เสียดายมากบ่ทัน อยู่ทางนี้เปื่อยไปแล้วจ้ะ ไว้เป็นเชื้อต่อไป ดอกใหญ่คัก ส่ำฝ่ามือนี่ล่ะ อันนี้กำลังงามจ้ะ กำลังเกิดแข็งเลย ได้หลายเติบจ้ะเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวบีสิเอาให้เบิ่งเนาะ สิเมื่อแล้วจ้ะเดี๋ยวสิสรุปผลงานให้เบิ่งนี่ หลายเติบจ้ะเครื่องถุง เครื่องถุงเนาะ เนี่ย ได้หลายจ้ะได้หลายซุมื้อเนาะจ้ะ นั่นแหละเพราะว่าบี ป่ามันไกลบ้านแล้วมันกว้างแม่จ้ะ หลายเติบบีบ่ค่อยเอากระตามาดอกจ้ะถ้าเกิดว่าดอกเห็ดที่มันหักง่ายก็สิเอากระตาจ้ะอันนี้มันเป็นแบบเห็ดนุ่มๆเนาะมันก็สิบ่หักบ่พังง่ายจ้ะก็เลยเอาถุงมาเนาะ ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะคลิปนี้ตัวนี้ก็ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้ะคลิปหน้าพาหาเห็ดคือเก่าจ้า